ผมไม่กลับหรอกเขมรนะผมอยู่ที่นี่ผมสบายดีผมอยู่ประเทศไทยนี่แหละผมไม่ไปหรอกจะกลับไปทำไมไปอดตายนี่ ผมไม่กลับหรอกเขมรนะผมอยู่ประเทศไทยผมมีงานทำเห็นไหมผมมีปิ้งไก่กินด้วยเห็นไหมนี่ อ่าผมจะกลับไปทำไมบอกไอ้เสม็ดเลย ไม่ไปหรอก กัมพูชาไม่มีโรงพยาบาลดีๆ มีหมอดีๆให้ผมรักษาไหม ผมอยู่ที่นี่ผมสบายดีผมอยู่ประเทศไทยนี่แหละผมไม่ไปหรอก ที่พูดมานี่อยากให้คนไทยและคนกัมพูชาฟังด้วย จะกลับไปทำไมไปอดตายนี่อยู่ที่นี่มีโรงพยาบาลดีๆ ผมไม่กลับหรอกเขมรนะผมอยู่ประเทศไทยผมมีงานทำเห็นไหมผมมีปิ้งไก่กินด้วยเห็นไหมนี่ อ่าผมจะกลับไปทำไมบอกไอ้เสม็ดเลย ไม่ไปหรอก กัมพูชาไม่มีโรงพยาบาลดีๆ มีหมอดีๆให้ผมรักษาไหม ผมอยู่ที่นี่ผมสบายดีผมอยู่ประเทศไทยนี่แหละผมไม่ไปหรอก ที่พูดมานี่อยากให้คนไทยและคนกัมพูชาฟังด้วย จะกลับไปทำไมไปอดตายนี่อยู่ที่นี่มีโรงพยาบาลดีๆ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ